คลิปนี้นะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ถ้าหากว่าคุณผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ก็มาฟังดูนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้จะเห็นได้ว่า ไพ่บอกว่าสิ่งที่ คุณเจอในเรื่องของความรักอะค่ะ บางคนนะคะ ถ้าหากว่าคนใกล้ชิดหรือว่าญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทเนี่ย มีประสบการณ์ในความรักที่ไม่ดีแล้วคุณเห็นว่าเขาทนทุกข์ทรมาน เขาโดนเอาเปรียบอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเหมือน เขาเรียกว่าตั้งธงขึ้นมาเลย ตั้งเกาะกำบังขึ้นมาว่าคุณจะไม่มีชีวิตคู่แบบนี้ คุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของชีวิตคู่นะคะ แต่ว่าคุณจะโชคดีในเรื่องของการที่จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะโชคดีแบบนี้แทน ถ้าหากว่าบางคนอาจจะตั้งธงไว้เลยว่า ฉันจะไม่มีคู่ ฉันจะไม่แต่งงานแบบนี้นะคะ แต่คุณก็จะได้เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมเรียนกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ เข้ามาแทนซึ่งถามว่ามันเป็นรักดีๆไหม มันเป็นรักที่ดีนะคะ เป็นรักที่ยั่งยืนกว่าในรักในเรื่องของหนุ่มสาวเนาะ สำหรับคนที่ทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นการ ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เสริม การพยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง การที่จะ เรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือว่า มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น เป็นคนที่รอบรู้หลายๆเรื่องมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณคอยฟูมฟัก แล้วก็ฝึกฝนมานั้นนะคะ มันจะส่งผลให้คุณในอนาคตค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ มันยังไม่ส่งผลอะไรเนี่ย คุณก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ถึงเวลานะคะ มันจะแสดงผลออกมาเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็อยากจะสื่อสารว่ายังไงก็ตามนะคะ การทำสมาธิ การไหว้พระสวดมนต์ การ เขาเรียกว่าการรับพลังงานบวกเนาะ การชะล้างพลังงานลบต่างๆ การบริหารจัดการในเรื่องของความคิดความเครียดเนี่ย มันก็ยังจำเป็นสำหรับชีวิตคุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าหากว่า ช่วงนี้ปล่อยปละละเลยเนาะ ก็ขอให้กลับมาฝึกฝน กลับมาพัฒนาในเรื่องของทางด้านจิตใจให้มากขึ้น ให้ สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่คุณกำลังฝึกฝนตัวเอง หรือว่าคุณตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประจำหรืออาชีพการงานที่คุณทำอยู่ หรือทำหน้าที่ลูก ทำหน้าที่พ่อแม่ อันไหนก็ตามอะค่ะ ที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆ เรื่องที่ถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมาย ถูกต้องตามครรลองทองธรรม เป็นอะไรที่ คุณจะต้องทำอย่างเงี้ยนะคะ บางคน ก็ทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็นผู้นำครอบครัว คุณจะต้องพาทุกๆคนไปถึงฝั่งให้ได้ คุณอาจจะเหนื่อยนะคะคุณอาจจะรู้สึกว้าเหว่รู้สึกเหงาบ้างนะคะ บางครั้งคุณก็ต้องการที่จะ ปล่อยเขาเรียกว่า ปล่อยความคิดความเครียดเนาะออกมาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถ้ามันอยู่ในพื้นฐานที่ ในความพอดีนะคะ คุณก็ปล่อยมันบ้างเถอะค่ะ บางครั้งนะคะอาจจะแอบทำตัวเป็นเหมือนสมัยเด็กๆนะคะ มีความสุขเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ อย่าไปเครียดกับชีวิตเกินไปนะคะ เห็นไหมคะสิ่งที่คุณทำนะคะไพ่ก็ยังยืนยัน ไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำในเรื่องของการเรียน การทำงานนะคะ การอ่านหนังสือ การสอบบรรจุ หรือว่าการแม้กระทั่งการเก็บเงินนะคะ การวางแผนในด้านการเงินเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะไพ่อยากจะสื่อว่าสิ่งที่คุณทำนะคะทำถูกต้องแล้วนะคะ คุณทำได้ น้อยใจบ้างเหนื่อยบ้างนะคะ แล้วก็ อาจจะ ผิดหวังบ้างนะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นเถอะค่ะว่า สิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถึงแม้ตอนนี้มันยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่ว่าในอนาคต รสชาติของความอดทนเนี่ยมันหอมหวานแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณวุ่นวายสับสน อ่อนแอนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า มีความคิดความเครียดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วคุณ กำจัดออกจากหัวไม่ได้ เอาออกไม่ได้นะคะ ก็ขอให้คุณใช้ในเรื่องของสมาธินะคะ ปล่อยพลังงานลบออกบ้างนะคะ บอกรักตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ เพราะสิ่งต่างๆที่คุณทำถึงคนอื่นไม่เห็นนะคะ แต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตัวคุณเขาเห็นแล้วเขาก็พร้อมที่จะอวยพรคุณนะคะ ไพ่ก็เลยอยากสื่อสารว่าสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่คุณฝึกฝนอยู่ ในสิ่งที่คุณอดทนทำณตอนนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสมหวังในอนาคตแน่นอนนะคะ